เธอเธอเราไปดูหอกันไหม
ไปสิไปทางไหนดี
งั้นเราไปทางนู้นดีกว่านะ
โอเคไป ทางนี้ พี่คะแถวนี้มีหอไหนที่ถูกบ้างคะ อ๋อแถวนี้เลยค่ะเนี่ยหอนี้เลยค่ะถูกเลย อ๋อขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะลุง
สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
ลุงครับ มีหอว่างไหมครับ
มีครับชั้นสี่ครับจะไปดูไหมครับ
ดูค่ะ
ไป ครับ
ห้องนี้นั่นแหละหนู พันแปดสนใจไหมครับ
สนใจครับ
สนใจค่ะ
ครับ
Oh, let me up with a bright smile on now.
เธอ
In the
อะไรนี้
ค่าหอไง
ออกแล้วเหรอ เราจะทำยังไงดีเราไม่มีตังค์นี้
อ๋องั้นเราเอาสลิปปลอมไปให้ลุงดีดีไหม
ได้เหรอ
ได้ไป
โอเคไป เราจะทำแบบนี้จริงเหรอ
จริงสิเราไม่มีทางออกแล้วไง ไปเลย
โอเคไป เราได้ ลุงคะจะมาจ่ายค่าหอค่ะ
หนูจะโอนหรือว่าจ่ายสดครับ
จะโอนค่ะ
ราคานี้
แล้วก็
โอนแล้วค่ะลุง
ครับ หนูหนูหนู
ว่าไงลุง
ยังไม่เข้าอีกหนู
หนูโอนไปแล้วนะ
ไหนขอดูสลิปหน่อย
ได้ค่ะลุง อันนี้
อันนี้ของเก่านะหนู
อันนี้ของวันนี้นะคะลุง
หนูทุจริตลุงแล้ว
หนูขอโทษค่ะลุง เดือนนี้หนูไม่มีจริงๆค่ะ
ผมขอโทษครับลุง ผมเพราะผมไม่มีทางออกจริงๆ
ไม่เป็นไรครับวันหลังหนูอย่าทำแบบนี้อีกนะ
ค่ะ
ครับ
แนวคิดที่ได้รับจากเรื่องนี้คือ การที่เราไม่มีเราไม่สมควรที่จะไปหลอกหรือให้สลิปปลอมแก่ลุงได้ ไม่จำเป็นต้องหลอกนะทุกอย่างปัญหาเรามีทางแก้อยู่เสมอ เราสามารถที่จะคุยกันได้ บอกกันได้ ขอบคุณค่ะ
Light me up with a bright smile on now. Put me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, I see you are real right now.